เจ้าหน้าที่รวบสองผู้ต้องหาลักลอบตัดต้นไม้ ในพื้นที่โครงการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวงค่ะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายบุญเกื้อเจียมดีผู้อำนวยการสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบ เพชรบุรี นายธงชัยมากมูลหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่ายางชุม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมัยพรหมภากลผู้กำกับการสอง กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศค่ายนเรศวร เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่วนป้องกันและกิจการพิเศษกรมป่าไม้ ศูนย์ปฏิบัติการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวงและผู้ใหญ่บ้านหมู่หกไร่ใหม่พัฒนา ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายสุรินทร์เมฆอ่อน อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก หมู่แปด ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และนายสมนึกบุญเกษม อายุ ยี่สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยของกลางไม้สะเดาจำนวน ยี่สิบสาม ท่อน รถยนต์กระบะสีขาวป้ายทะเบียน บใบไม้พอพาน แปดสามหนึ่งสอง เพชรบุรี จำนวนหนึ่งคัน เลื่อยโซ่ยนต์ยี่ห้อเคนโทสีส้มดำ พร้อมแผ่นบังคับโซ่ยาว สิบสอง นิ้ว ไม่มีหมายเลขจำนวนหนึ่งเครื่อง และยาบ้าจำนวน ห้า เม็ด ได้ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งสองรายกำลังลักลอบตัดไม้มะค่าและไม้สะเดา ในพื้นที่โครงการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และพื้นที่ตำบลหนองพับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ นายธงชัยมากมูลหัวหน้าป้องกันรักษาป่ายางชุมเล่าว่า เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง ว่ามีคนร้ายสองคนใช้รถกระบะกำลังลักลอบตัดไม้มะค่า และต้นสะเดาในพื้นที่โครงการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง ก่อนนำกำลังเข้าไปตรวจสอบจากนั้นได้ยินเสียงเครื่องเลื่อยยนต์ที่คนร้ายกำลังใช้ตัดต้นไม้ จึงแสดงตัวเข้าจับกุม แต่ผู้ต้องหาพยายามวิ่งหนี แต่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวไว้ได้ จึงทำการตรวจยึดของกลางและถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน ก่อนนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยผู้ต้องหาทั้งสองรายรับสารภาพว่า ได้ลักลอบเข้าไปตัดต้นไม้ในพื้นที่โครงการจัดการที่ดินชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวงจริงและซื้อยาบ้ามาเสพจริงก่อนมาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหานายสุรินทร์และนายสมนึกบุญ ในข้อหาลักลอบตัดไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อเสพโดยผิดกฎหมาย และแจ้งข้อหานายสมนึกเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย ก่อนนำตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก่อนเกิดเหตุก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ครับ แล้วก็รีบออกจากหน่วยมาปฏิบัติหน้าที่ก็ถึงพอเข้าไปก็ได้ยินเสียงเครื่อง พอเข้าไปถึงก็มันก็วิ่งออกมาพอดีแล้วก็ล็อกตัวแรกเลย
อืม
ก็มีการขัดขืนนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็มีเจ้าที่หลายฝ่ายทางตำรวจพลร่มก็เข้ามาสมทบด้วย
อืม
แล้วก็ของกลางแล้วก็ที่ยังไม่ได้ตัดขาดเลยก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุ
มีเอ่อของกลางที่ตรวจยึดได้มีอะไรบ้างครับ
มีมีรถยนต์มีเลื่อยเครื่อง
ครับ
แล้วก็มีดพร้ารวมทั้งไม้ที่ว่าตัดไว้ด้วยครับ
อืมเป็นไม้อะไรครับเนี่ย
เป็นไม้สะเดาครับ เป็นเป็นไม้ห่วงห้ามอยู่ในป่าโครงการเขาของในหลวงครับ
แล้วเห็นว่า
มันก็ไม่สมควรเข้าไปตัด